เอาวะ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  ตายครับแตกครับ เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม RoV นะครับ ซึ่งอยู่กับผม My_dan tv นะครับ วันนี้เราก็ เนื่องจากผมไม่รู้จะทำเกมอะไรผมก็เลยหยิบเกมนี้ขึ้นมาทำแล้วกันนะ ช่วงนี้จะพยายามทำให้บ่อยขึ้นนะครับ และผมก็ได้มาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ครับในเกมนี้ ซึ่งก็คือ ทีมผมครับ มัน มันอันนี้ มันไงล่ะ คือคนที่เล่นสกัดนะครับเขาจะเอา mage เขาจะเล่น mage โดยเอาสกัดนะมาเป็น mage ให้ทีมแต่ว่าคนสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องมี carry หรอก ปล่อยแพ้ไป <laughs> ซึ่งสถานการณ์อย่างนี้ผมจะแก้ยังไงก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ดูเหมือนผมจะต้องไปอยู่ล่างนะครับ อ่าแล้วก็เดินไป Allain ผมจะใช้ดาบสายฟ้านะครับเนื่องจากว่าผมเป็นแบบ ผมคิดอันนี้ขึ้นมานะ ไม่เชิงคิดหรอกครับคือเห็นคนใช้ เห็นคนเคยใช้ครับแล้วแบบผมลองมาใช้แล้วมันโอเคมันเออมัน มันมันมันเล่นได้ครับอืม ก็อาจจะมีการพูดติดๆขัดๆบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ที่เราเจอก็คือไอรินะครับซึ่งไอริก็มีอันตีแล้วด้วย ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกครับ แต่ถ้าคนดูผมก็อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบ โอ้ เกือบไปแล้ว ตายว่ะ อือหือ โอเคครับคุ้มคุ้ม เขาหิวครับ <laughs> โอเคถือว่าเราแลกกันไป โอเคครับผมเกิดมาผมเกิดมาแล้ว ทีมผมไม่มี carry นะครับก็คือ เนี่ยครับ fighter สี่ตัว mage หนึ่งตัว สุดยอด กับทีมตรงข้ามที่มียอนนะครับแล้วก็มีแบบครบทุกตำแหน่งครับผมจะสามารถชนะได้หรือไม่ก็ ติดตามดูครับ ผมก็อาจจะไม่ได้ใช้คำพูดที่มันดูดีมากครับ ในบางช่วงก็อาจจะมีคำหยาบที่แบบโผล่มาเพราะแบบไม่ใช่คนสุภาพอะไรขนาดนั้น สุภาพมากมันก็ไม่ดีใช่ไหมครับ นี่ครับเอาละครับคำพูด คำพูดไม่ธรรมดา ถือว่าคุ้มนะครับที่ผมได้ไอรีมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เขาเข้ามาตายเอง ผมจะสามารถแบกเขาได้หรือไม่ ตอนนี้ครับบนก็ได้มีการบวกกันแล้วครับ ซึ่งแม่งสี่ตัวเลย ผมก็วิ่งผ่านไอริมาโดยที่ไม่โดยที่ไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้ไอริก็ยัง ไอริน่าจะออกตัดเลือด โอเคครับ หลบได้แบบสีเสียด โดนแล้วครับหนึ่ง พุ่งเข้ามา ดูเหมือนว่าไอริพยายามที่จะไม่บวกนะครับ แล้วก็เลือด ไม่ควรอยู่กับเลนครับ ตอนนี้ไอริไปแล้วครับ จังหวะนี้ผมก็เปิดแล้ว ชื่อ โอ้ชิบหายแล้ว ทำมุมดีครับ ตะกี้นี้มุมดีแล้วแบบ เอ่อพลังแฝงมันอันนี้พอดีด้วยครับ ผมก็เลยรอดมาได้ ตอนนี้ดูเหมือนไอริไม่น่าจะรอดแล้วครับ ก็ถือว่าเรายื้อเวลาให้เพื่อนร่วมทีมได้ เคลียร์คีก่อน นึกว่าเคลียร์หมดแล้วสิ วาร์ปกลับเติมเลือดหน่อย ดูเหมือนตอนนี้บนจะยับมากเลยครับ เอ่อ เราต้องไปเคลียร์กลางก่อน แล้วเราก็ค่อยอ่านเกมอีกทีว่าเราควรจะไปที่ไหนต่อ นี่ก็เป็นตัว Allain นะครับที่ผมใช้ skin ชื่อตัวน่าจะรู้กันทุกคนอยู่แล้วแหละ ตอนนี้เหมือนไอริเขาจะไม่กล้าบวกนะครับ ก็จะขอคลิปเล็กแล้วกัน โอเคครับตี ผมยังคงตัวตัวต่อตัวกับไอริยากอยู่ ถ้าใน patch ที่แล้วสู้สู้ไม่ค่อยได้แล้วเพราะไอริมันโดน buff ไปเยอะ อยู่เปล่าอ๋อไม่อยู่โอเคครับปลอดภัยปลอดภัย ตายหมดทีมเลยว่ะโห ยอนเลือดเหลือน้อยสุดเลยนะครับ ดูเหมือนบัตตอนนี้ก็พยายามมาตัดคลิป อืมมาแล้วมาแล้ว กลางสองบนสามครับ จ้าเอ๋ อืม เขาเสีย flicker แล้วครับ บนแตกแล้ว แต่เขาก็สลับมาแล้วล่ะ อืมเฮ้ย ตอนนี้เขาไม่มีแช่แข็งนะครับ ตอนที่ผม ulti ใส่เขา เหมือนเขาจะเอาพลังแฝงมาที่มีแช่ไว้ตอนต้นเกม เขาพยายามไม่บวก แต่ตอนนี้ สกอร์ในเกมผมก็เสียไปแล้วเนี่ย สี่ต่อสิบสอง ถือว่าแย่ครับ ตอนนี้ผมเหมือนผมจะต้องสลับแล้วล่ะ เฮ้ยกลางกลางโลมาเลยครับ เอาวะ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  ตายครับแตกครับอือหือ เนี่ยครับความสามารถของดาบสายฟ้า คือมันติดสโลว์ให้ด้วยครับ ใช่แบบถ้าคนปกติดูก็จะแบบว่า คิดว่าเฮ้ย แบบ Allain ที่ไหนออกดาบสายฟ้าคุณก็อาจจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็จริงแล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยเฮ้ยเอาบัฟอยู่อ่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เราตีป้อมไม่ได้ครับ แถมเราไม่มีอันติด้วย โอเคเขาถอยนะครับเราก็ตีมังกร เล็กนะ ตังครับ ถ้าแบทแมนเกิดก็อาจจะพลิกเกมได้ ถึงคลิปนี้จะแพ้ผมก็จะเอาลงนะครับ <laughs> วิชาทำหลายคลิป ไม่ได้การไม่ได้การ มีหน้ามันเป็นตัวที่ถึกครับ ถ้าแบบเราโดนมีหน้าจับนี่เราก็มีโอกาสตายแล้วครับเพราะมันทั้งถึกทั้งแรง ดูเลยครับคำพูดสุดยอด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ย้อนมาแล้วครับ อือหือ เราเคลียร์คลิปได้ก็จริงครับแต่ว่าเราเสียแล้ว เรากันไม่ได้แล้วครับสองหนึ่งเลยนะ เข้าไปก็ตายอ่ะ ถ้าแบบคนที่ดูคลิปนี้ก็อาจจะว่าผมเดินเกมไม่ดีก็ ว่าได้ครับอืม ก็ว่าไปเถอะครับ เราก็เล่นของเราคนอื่นก็เล่นของคนอื่น ทีมก็ต้องช่วยเหลือกันใช่ไหมล่ะ อืมตอนนี้ย้อนเสียแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมสวย เฮ้ย โอ้ย แม่งไอ้ที่ผมเดินวิ่งออกมาเนี่ยผมยังไงถ้าผมอยู่ในพระอาทิตย์ผมก็ตายนะ คือมีหน้ามันเป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วครับ เนี่ยดูเลือดมันดิหมื่นหนึ่งพันเนี่ยคือแบบของแค่เนี้ย ของแค่เนี้ยเลือดหนึ่งหมื่นแล้วอ่ะเออ ดูสกัดผมก็ไม่ไม่น้อยหน้าครับ ของแค่เนี้ย เลือดเยอะกว่ามีหน้าอีก คือถ้าทีมผมมี carry มันจะช่วยได้มากกว่านี้นะครับเพราะแบบมันไม่มีตัวยิงไง มันมีแต่ตัวเข้าอ่ะ แล้วแบบแบทแมนก็แบบอืมแบทแมนก็ไม่ได้เก่งแบบถึงขั้นแบบจะล้วงแบบ ฆ่า carry ได้ง่ายๆแล้วยอนยอนแบบนี้มันก็ปรับมาแรงมากด้วยนะครับ โอเคครับเราได้ยอนแล้วเราได้ยอนแล้วล็อกขา แตก อุ้ยเกือบได้ เกือบได้เอ่ออะไรวะชื่อว่าอะไรนะ ลิเลียนาครับ ดูที่เวลาครับ เมื่อ skin ลิกเตอร์ skin ใหม่ก็สวยนะ พูดถึง ดูเหมือนจะต้องเพิ่มเพลงประกอบด้วย หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เพิ่มเพลงประกอบคลิป แต่คลิปมันมีความยาวมากเกินไปครับ สามสองหนึ่ง คือแบบไอรีไม่มาสู้กับผมเลยอ่ะ คือมันไม่มาหาผมเลยอ่ะ คือมันเล่นของมันเลยอ่ะ เอาละครับจังหวะนี้ เหมือนว่า Allain นะ ถ้าผมเล่นนะ ผมชอบแพ้ไอ เออร์ล่อครับ คือแบบมันสู้เออร์ล่อไม่ได้เลยอะถ้าผมเล่นนะ ถ้าเจอ คือผมสู้กับมันไม่ไหวอ่ะ มันดูดเลือดแรงเกิน เอ๊ะ โอเคโอเคเรียบร้อยครับตีป้อมตีป้อม เราได้หนึ่งป้อม เราได้แล้วป้อมหนึ่งครับ เราจะไม่ เราจะไม่กลับนะครับ เพราะว่าผมว่าไอรีน่าจะมา นี่ครับ ไอรีมาแล้ว ผมว่าเราต้องกลับแล้วครับ ไอรีต้องวิ่งกลับมา เพื่อไม่ให้ผมกลับ แบทแมนน่าจะเกิดทันครับ จังหวะนี้ผมวิ่ง ผมวิ่งไปเลยแล้วกัน ถ้าเราเอาแต่ว่าเราจะเสียเวลา เพื่อนเข้าเป้า ตอนนี้เราล่อมีหน้ามาครับ ยอนเขาก็จะเป็นเป้า จังหวะนี้ครับ เราต้องถอยครับ ถ้าเราบวกต่อไอรีก็น่าจะมาสมทบ นี่ครับไอรีเขาอยู่นี่ โอ้โอ้ ตีผิดด้าน ถอยก่อนถอยก่อนยังไม่มี ulti ถ้ามี ulti เราก็กล้าสู้อยู่ครับ เพราะว่าเราต้องใช้ ulti ในการหลบ ulti เขาอะ คือ ulti มัน stun ด้วยครับ ครับเราอ้าวอ้าว โอ้ย โอ้ยไอ้แม่ง ผมไม่ได้ล็อกไว้อะ นี่ครับ report เลือกตัวต่อไปตอนนี้ผมก็พยายามเท่าที่ผมจะเล่นให้ดีที่สุดแล้วนะครับ นี่คือผมไม่ได้ออกตัดเลือดเลยนะ ผมก็สู้ไอรีไหวนะ ความเร็วโจมตีก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าดีครับ อืมล็อกขาได้ อุ้ย สวย อุ้ย โอ้โห ยอนยิงฟรี โอ้โห จะ น่าจะได้สองอยู่นะ ถ้าไม่มี carry เนี่ย โอ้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  เอาแล้ว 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 สกัดถึกมากครับจังหวะนี้ ถึกแต่ไม่มี damage โอ้โห ตอนนี้ก็ทำใจครับ น่าจะแพ้เกมนี้ อันนี้ก็ลง rank นะครับ ผมก็ไม่ได้ ดาวเยอะหรอก ก็ หกดาวครับ <laughs> ห้าหกดาว อือหือ เป็นเกมที่ตึงมากครับ เหมือนผมจะมีบัตรป้องกันดาวอยู่ อายา นี่ครับ มีบัตรป้องกันดาว <laughs> คะแนนอันดับหนึ่ง คะแนนความ ความ ความแล้วเนี่ย มันต้องสมดุลไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันบอกสมดุลนะ งั้นก็ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ การเล่นก็จะประมาณนี้นะ สำหรับการเล่น Allain ของผม ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ